ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว siamdivesite เนาะวันนี้ผมก็เป็นเฉพาะกิจนะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในการเลือกซื้อถุงมือสำหรับดำน้ำนะครับสำหรับวันนี้ก็พอดีมาเยี่ยมร้าน Livingsea ก็เลยมาแนะนำถุงมือยี่ห้อเก่านะครับว่าเวลาเลือกถุงมือเนี่ยเราควรจะเลือกยังไงให้พอดีและใส่ยังไงพอดีทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้ผมมีถุงมืออยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3รุ่นนะครับก็จะเป็น Gull อยู่2รุ่นนะแล้วก็มีของแบร์อยู่รุ่นหนึ่ง นะครับก็แนะนำมันก่อนเนาะสำหรับอย่างแรกเนี่ยของ Gull เนี่ยอันนี้คือของ Gull นะก็ของผมก็เลือกมาเป็นสีแบบผู้ชายนิดนึงนะฮะถ้าเป็นรุ่นเนี่ยที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยก็จะมีรุ่นนี้นะครับมีตัว Summer นะครับจะเป็นตัวนี้ผ้าดูครับจะเป็นตะข่ายตะข่ายอย่างเงี้ยนะค่อนข้างบางๆหน่อย นะครับหรือว่าเป็น Three Season นะครับอันนี้จะเป็นผ้านีโอพรีนนะ ก็จะมีความหนานิดนึงนะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อแบร์นะครับก็จะเป็นของทางแคนาดานะ ฮะก็จะค่อนข้างหนามีนิ้วงุ้มมาให้ด้วยนะเหมือนนิ้วหมีเลย ครับ มาดูนะครับเวลาเราเลือกถุงมือเนาะอย่างแรกเราเลือกถึงกิจกรรมกับการสูญเสียความร้อนของเราก่อนนะครับว่าเราเป็นคนขี้หนาวไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวถุงมือของ Gull เนี่ยมันเลยออกแบบมาเนาะสำหรับบ้านเราเนี่ยว่าถ้าเราเป็นโซนร้อนเนาะเป็น tropical zone อย่างเงี้ยตัวเนี้ยนะครับมันจะค่อนข้างบางเลยใส่สบายแล้วก็หยิบจับอะไรค่อนข้างง่ายนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ขี้หนาวมากแต่ว่าอยากจะมีอะไรที่ไว้ป้องกันตรงฝ่ามือนะเวลาเราจับเชือกลงไปใต้น้ำเนี่ยตัวนี้ก็จะกันได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าสำหรับเรื่องอุณหภูมิเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เราอบอุ่นที่มือได้สักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยสำหรับดำในเขตน้ำเย็นขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนื่องจากเขาเป็นผ้านีโอพรีนนะครับความหนาก็ พอดีไม่ได้ดูสเปคเขาเนาะแต่ว่าจากที่จับๆเนี่ยก็น่าจะประมาณมิลหนึ่งนะมิลหนึ่งซึ่งก็ถือว่าการเคลื่อนไหวของมือเราเนี่ย ใช้ได้เลยแหละนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ใช้ GoPro ในการถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันทำให้กดปุ่มยากหรือกดปุ่มไดคอมเล็กๆอย่างเงี้ยครับมันจะยากนะแต่ตัวเนี้ย สบายเลยกดกล้องถ่ายรูปเนี่ยได้สบายเลย ส่วนตัวของแบร์เนี่ยถ้าใครไปดำต่างประเทศเราต้องการการปกป้องมือนะเราแบบเวลาหนาวแล้วมือชาทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เป็นตัวแบร์นี้นะครับจะค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็เขาจะมีตัวเป็นยางเหนียวๆอะตรงเนี้ยนะครับเวลาเราหยิบจับอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างติดมือดี ฮะทีนี้เรามาลองใส่ดูนะครับเอาลองกันที่ตัวของตัว Summer ก่อน ตัว Summer เนี่ยใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันค่อนข้างนิ่มนะถ้าเกิดใครเคยใส่ถุงมือกอล์ฟอะครับมันจะ feel ประมาณนั้นเลยแต่ว่าถุงมือกอล์ฟเอามาใส่ดำน้ำไม่ได้นะเพราะว่า เวลาเราเอาไปตากเติกอะไรโดนน้ำทะเลกลับมาเนี่ยมันจะยืดแล้วก็ขึ้นราหมดเลยผมเคยไปใช้แล้วล่ะ ทีนี้พวกนี้มันก็จะมีตัวที่มือเห็นไหมครับเป็นสาบที่แบบกันรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยเวลาเราจับเพลียงจับอะไรโดนเพลียงเนี่ยมันจะไม่บาดเข้ามือนะในทางกลับกันก็คือมันค่อนข้างเคลื่อนไหวสะดวกเลยเนี่ยผมจับปากกาเนี่ยนะครับ เนี่ยปุ่มเล็กๆเนี่ยปุ่มปากกาเล็กๆเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเอานิ้วกดได้อะนะครับเพราะฉะนั้นปุ่มพวกไดคอมพวกกล้องถ่ายรูปเล็กๆเนี่ยเรากดกันสบายเลยนะฮะเวลาเลือกก็ใส่เข้าไปให้กระชับนะครับของ GULL เนี่ยข้อดีของเขาคือ ไซส์เขาเนี่ยค่อนข้างมีให้เลือกเยอะเลยแล้วก็ละเอียดเลยมันจะมี M S M L ใช่ไหมของผู้ชายส่วนเขาผู้หญิงเป็น S M L ซึ่งจริงไซส์มันจะห่างกันแบบครึ่งเบอร์อะ M ผู้ชายกับ M ผู้หญิงนะห่างกันครึ่งเบอร์คือบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไซส์แบบเฮ้ยอันนี้ผมผู้ชายนะต้องไซส์ผู้ชายนะฮะเราเลือกได้เป็นแบบผู้ชายผู้หญิงสลับกันเพียงแต่ว่าเรื่องของสีนะผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ามือขาวไงผู้ชายก็จะฝ่ามือมันจะเป็นสีเทาเพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบผู้ชายใช้งานแบบ hardcore กว่านะฮะเนี่ยเห็นไหมกำเกิมแบบแน่นสบายมากนะครับเวลาเลือกก็ตรงซอกเนี้ยให้ลงไปให้สุดนะบางคนใส่มาอยู่อย่างเงี้ยเต๋อๆนะครับพอลงน้ำแล้วมันก็กลายเป็นยืดนะครับแล้วก็ช่วงนิ้วเนี่ย รูดมาปลายนิ้วเนี่ยพยายามอย่าใส่ให้เหลือพวกของที่มันเป็นพวกผ้าอะไรต่างๆเนี่ยเราเลือกให้มันกระชับให้มันฟิตนิดนึงนะเวลาใส่มันก็จะแบบลงน้ำมันจะยืดหน่อยนึงนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นะฮะ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Three Season นะที่ผมบอกว่าถ้าใครเป็นคนขี้หนาวอ่ะหนาวมืออ่ะตัวนี้มันจะเป็นแบบใช้กับน้ำเย็นนิดนึงนะหรือบางคนที่แบบกลัวว่าอุ๊ยจะหลับหลังมือเรานะจะไปโดนอะไรอะไรเงี้ยเนี่ยตัวนี้มันเป็นผ้าตะข่ายเห็นไหมคือถ้ามันโดนอะไรทิ่มหอยม่งหอยเม่นเนี่ยมันทะลุเข้ามาหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะกันได้ระดับหนึ่งนะแมงกะพงแมงกะพรุนอะไรเงี้ยหอยเม่น มันก็ถามว่าเข้าไหมก็หลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปโดนมันเข้าแต่ว่ามันจะไม่เข้าลึกไง มาดูนะครับ เห็นไหมพอเราใส่เลือกที่มันกระชับมันก็จะใส่สบายมือซึ่ง ของเก่าเนี่ยใส่แล้วมันรู้สึกเท่มากเลย เนี่ยนะครับแต่ว่าเห็นไหมเวลาหยิบจับมันจะเริ่มแบบ หนึบหนึบมือแล้วมันจะกำได้ไม่เต็มที่นะฮะทีนี้ลองมาดูกดปุ่มมั่ง กดปากกา อันนี้นี่ เนี่ยครับต้องเล็งดีๆนะก็พอกดได้นะมันยังพอกดได้แต่ว่าปัญหาของมันคือแบบเราจับเนี่ยเดี๋ยวถ้าจับปากกามันจะรู้สึกแบบ เหมือนมันมือมันไม่อิสระมันโดนล็อกแน่นๆนะฮะถ้าไปกดกล้องก็ปุ่มใหญ่ๆก็โอเคนะพวกกล้อง SL mirrorless หรือแบบ SLR ตัวใหญ่ๆโอเคแต่ว่าถ้าเป็นกล้อง GoPro เนี่ย โหกดยากเหมือนกันเนี่ยผมลองกดเครื่องคิดเลขให้ดู นะฮะ มันจะกดแล้วมันจะโดนที2ปุ่มอ่ะ นะมันจะยากนิดหนึ่งยากนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าต้องการการปกป้องอุณหภูมิ ตัวนี้นะดีเลยดีเลยวิธีใส่ก็เลือกเหมือนกันใส่เข้ามา ให้ฟิตๆหน่อยอย่าใส่อย่าเผื่อหลวมพวกถุงมือรองเท้าเนี่ยอย่าเผื่อหลวมเยอะนะครับ ลงน้ำแล้วมันยืดมาดูตัวแบร์นะครับ ตัวเนี้ยให้ดูเพราะว่ามันจะเป็นสินค้าของโซนฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนาะซึ่งต่างกับของเอเชียนะครับ นิ้ว cutting เข้ามาสำหรับคนเอเชียแหละ มันก็จะเล็กๆ ใส่สบายนะตามสไตล์มือเราคนมือเล็ก ทีนี้มาของแบร์เนี่ยผมก็เลือกไซส์มาละซึ่งก็เป็นไซส์เล็กนะของเขาเป็นไซส์เล็กนะครับไซส์ M เหมือนกันนะ ปึ๊บใส่นะฮะเห็นไหมพอมันไม่มีไอตัวแป๊กแป๊กมันก็จะใส่ยากละ นะแต่ของแบร์เนี่ยเขาทำมานีโอพีเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วนิ้วงุ้มๆใส่มาแล้วแบบเหมือน โกฟุตบอลนะ <laughs> โกฟุตบอล แต่ถามว่าดีไหมความนุ่มการใส่ง่ายใส่เข้าไปแล้วเนี่ยดี แล้วผมเชื่อว่าพอมันมียางรัดตรงนี้มันจะคล้ายๆพวก semi-dry suit อะ ที่ใส่มาแล้วแบบมียางรัดน้ำไม่เข้าละ มันก็จะค่อนข้างอุ่นเลย มืออุ่นมากนะครับ มือมันก็จะแบบมีเหนียวๆตรงเนี้ย แต่ข้อเสียของถุงมือที่หนานะ เวลาคุณกดปุ่มเนี่ย ตอนนี้ ผมจับปากกาแทบไม่มีความรู้สึกเลย นะเนี่ยกด ก็กดได้แหละ แต่ว่ามันใช้แถแถเอาอะ แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นกดปุ่มเครื่องคิดเลขอะครับ คือกด เนี่ยกดให้ดูนี่กดปุ่มเดียว ปึ้ง ก็ยังพอได้นะ แต่จริงๆมันแบบบางทีแบบเอามากดกดเงี้ยมันเล็งไม่ถูกอะนะครับ มันความรู้สึกมือมันหนามาก แต่ว่าถ้าคุณไปดำต่างประเทศประเทศที่แบบอุณหภูมิน้ำประมาณแบบ25 องศา หรือเป็นคนแบบโอ้โหขี้หนาวมากเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องซื้อแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นแบบคุณเย็นมือดำน้ำก็ไม่สนุกหรอก คุณจะเริ่มหนาวไปเรื่อยๆใช่ไหม มันดึงออกยากนะครับ นี่แหละนี่แหละนะครับสำหรับยี่ห้ออื่นๆก็มีนะ เราก็เลือกซื้อได้ตามร้านดำน้ำที่เราไปดูแหละ แต่วิธีเลือกก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้านีโอพีนนะ หรือเป็นพวกลักษณะอย่างเงี้ยผ้าตาข่ายบางๆ ก็ซื้อให้มันถูกต้องอุปกรณ์ดำน้ำนะครับ อย่าพยายาม modify มากนะ บางคนเอาแบบถุงมือผ้ากระสอบมาใส่ดำน้ำอะไรเงี้ย มันก็ใส่ได้แบบไดเดียวอ่ะ มันก็พังหมดแล้ว แล้วคุณหยิบจับอะไรไม่ถนัดหรอก ที่สำคัญคือมันไม่สามารถปกป้องคุณได้นะครับ พวกอะไรไฮดรอยอะไรเงี้ยมันทะลุหมดเลยพวกนั้น พวกนี้มันยังป้องกันได้ แล้วก็ข้อแนะนำเพิ่มเติมครับ เมื่อคุณใส่ถุงมือดำน้ำมือคุณไปจับนู่นจับนี่นะ บางทีมันไปโดนไฮดรอยไปโดนแบบพวกแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ย พิษมันคาอยู่ที่มือนะครับ เมื่อคุณขึ้นมาเนี่ยถอดหน้ากากเสร็จ อย่าเอามือไปลูบหน้าปึ๊บนะครับ อันนั้นเรียบร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นขึ้นเรือมาถอดถุงมือก่อน การทำความสะอาดก็ง่ายๆครับ ขึ้นมาก็เอาแช่นะ แช่ในถังน้ำนะครับ ที่เรือเขามีให้ทุกลำแหละ หรือว่าถ้าเกิดเราไปดำแบบ ส่วนตัวต่างประเทศเลยก็เอาไปล้างน้ำครับ ตากในที่แห้งอย่าเอาไปตากแดดนะ ของดำน้ำมันไม่ชอบแดด ก็ อันนี้ก็เรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีสีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการดำน้ำเนาะ วันนี้ก็รีวิวกันสั้นๆ กับการเลือกซื้ออุปกรณ์เป็นถุงมือนะครับ ยี่ห้อ GULL สนใจก็ มาดูกันได้นะฮะ ครับก็จบกันแล้วนะครับกับการรีวิวถุงมือดำน้ำนะครับยี่ห้อ Gull เนาะจากร้าน Livingsea ใครสนใจก็ติดต่อร้าน Livingsea ได้เลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยหรือว่าใครชอบมากๆก็ฝากกดติดตามเนาะแล้วก็เรามีคลิปอย่างเงี้ยนะครับเป็นรีวิวเรือรีวิวอุปกรณ์ดำน้ำร้านดำน้ำเงี้ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันตลอดเลยนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้ครับกับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับก็จะมีรายการสดด้วยนะฮะก็จะเป็นการพูดคุยกันในเรื่องของการดำน้ำนี่แหละแล้วก็ในช่องเดียวกันเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องกล้องเรื่องการตกแต่งภาพทั้งบนบกใต้น้ำนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวเราเจอกันในรายการสดเลยก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ